สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เชิญเพื่อนๆนะคะ รับประทานนะคะ ขนุนนะคะยั่วๆด้วยกันค่ะ วันนี้ KK นะคะมีเวลาว่างนะคะ ก็มีลูกขนุนนะคะสุกนะคะจากต้นนะคะที่บ้านของนะคะ KK เอง KK ก็เลยนะคะ ว่างนะคะนำมาปอกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ รับประทานกันนะคะ วันนี้ก็นะคะนอกจากจะ มาชวนเพื่อนๆนะคะ รับประทานขนุนหวานๆนะคะ สุกจากต้นนะคะ ก็อยากจะเรียนให้เพื่อนๆนะคะ ทราบว่านะคะ ขนุนนะคะ ต้นขนุนนะคะมีประโยชน์นะคะต่อ เรานะคะเราท่านๆ ก็คือถ้าหากว่าบ้านใดนะคะ ได้มีต้นขนุนนะคะ ปลูกต้นขนุนไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จะทำให้นะคะ มีผู้คนนะคะมาสนับสนุนเรานะคะ ในด้านการงานธุรกิจหรือว่านะคะ การมีความสุขนะคะ กับนะ ครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีนะคะผู้มาสนับสนุนนะคะเรานะคะเยอะแยะมากมายนะคะ ประโยชน์ของการปลูกนะคะ ต้นขนุนไว้ในบ้านนะคะ ก็ มีดังนี้นะคะ นอกจากจะให้นะคะความสุขนะคะ ทางด้านความคิดแล้วนะคะ ขนุนก็ยังเป็นนะคะขนมหวานนะคะ สามารถนำมาทานเป็นผลไม้นะคะ สดๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นที่อาจารย์กำลังนะ ทำอยู่ณขณะนี้ก็นะคะนำมาปอกนะคะเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ สดๆนะคะ จากต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะก็ตอนนี้ก็นะคะเคก็นะคะนำมานะคะ วางบนนะคะต้น กล้วยนะคะ ใบกล้วยนะคะ ซึ่งเป็นกล้วยสายรุ้งนะคะ กล้วยสายรุ้งนะคะ มีประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถนำดอกนะคะ กล้วยสายรุ้งนะคะ มาไหว้พระนะคะ บูชาได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นะคะ ขนุนยั่วๆนะคะ สุกจากต้นนะคะ หวานๆนะคะ จุยซี่เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อาจจะนะคะ มีน้ำนะคะเยอะไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่านะคะฝนตกนะคะเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็เพื่อนๆกำลังนะคะ รับประทานนะคะ ขนุนอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อย่างเมามันเลยนะคะเพื่อนๆอู้นะคะการทำสุดความสามารถเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็นอกจากนั้นก็นำมาวางไว้นะคะ บนใบกล้วยนะคะ ใบกล้วยนี้อาจารย์ก็ล้างนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประโยชน์ของขนุนเราก็สามารถนำมาทำขนมหวานนะคะนำมาเชื่อมนะคะ เชื่อมโดยใส่เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายนะคะนำมาเชื่อมกับน้ำตาลทรายแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆสามารถรับประทานกับข้าวเหนียวนะคะ ก็ได้ข้าวเหนียวมูนนะคะ ทางภาคใต้นะคะ เป็นอาหารประจำถิ่นนะคะ ประจำท้องถิ่นนะคะ ทางภาคใต้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ขนุนนะคะ ก็ข้าวเหนียวขนุน สร้างรายได้นะคะ เป็นภูมิปัญญานะคะ ของชาวบ้านนะคะ ภูมิปัญญาแบบบ้านๆขนุนสามารถนำมาทำนะคะ ข้าวเหนียวขนุน เหนียวนุ่นเหนียวนุ่นนะคะ ภาษาใต้นะคะเขาเรียกว่าเหนียวหนุนเหนียวหนุนนะคะ เป็น อาหารเป็นของว่างนะคะอาหารว่างยามเช้าเพราะว่านะคะ พี่น้องนะคะภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ นิยมนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะกับกาแฟนะคะตอนเช้าๆนะคะมากๆเลย เหตุการณ์เองนะคะในอดีตตอนเป็นเด็กๆนะคะเหตุการณ์ก็ ชอบนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะเพื่อนๆนะคะเหตุการณ์ชอบนะคะ ขนุนนะคะกับ ดอกนะคะกล้วยนะคะสีม่วงเราเรียกว่ากล้วยสายรุ้งนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ อยากให้เพื่อนๆมารับประทานกันจริงๆนะคะที่บ้านเอกการเลยนะคะ เพราะว่า ขนุนนะคะเยอะนะคะปริมาณเยอะนะคะปริมาณเยอะเนื่องจากว่าสุกนะคะทั้งลูกเลยนะคะลงมาจากต้น แล้วก็เอกการเองนะคะก็ นำมาปอกนะคะแล้วก็อาจจะไปแบ่งให้นะคะเพื่อนๆที่อยู่นะคะข้างบ้านนะคะของเรา นะเพื่อนๆใบตองก็สวยนะคะ เพื่อนๆจากกันก็จะ close up นะคะ close up แบบใกล้ๆให้เพื่อนๆนะคะได้รับชม นะคะว่า ขนมนะคะน่ากินน่ารับประทานอย่างไรนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆเหตุการณ์ก็เพิ่งนะคะ นำออกมาจากนะคะตู้เย็น นะเพื่อนๆเราต้องนะคะปอกแล้วก็แช่เย็นไว้นิดนึงนะคะแล้วก็นำมารับประทานนะคะอร่อยนะคะอร่อยอร่อยยั่วๆนะเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ว่างนะคะ มารับประทานขนุนกับเอ็ดการนะคะกับ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ KK ก็นะคะ ทำงานประจำด้วยนะคะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะเอ็ดการเองก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะมา ทำนะคะ อาหารนะคะที่มันยากๆนะคะหลากหลายแต่ว่าเราก็นะคะจะใช้ความสามารถของเราใช้ ส่วนประกอบองค์ประกอบนะคะหรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านของเราแล้วนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องนะคะ ไปซื้อนะคะมาให้ลำบากนะคะมากมายนะคะเพื่อนๆนะอาจารย์ก็วันนี้ เรียนเชิญนะคะหรือว่าชวนเชิญนะคะชวนเชิญ เขาเรียกว่าชวนเชิญเพื่อนๆนะคะมา ทานขนมนะคะ ด้วยกันนะคะเป็นขนุนสดนะคะยังไม่ได้แคะเม็ดนะคะออกมานะคะเพื่อนๆเป็นขนุนสดๆเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้ะ นะใครที่ว่างก็มารับประทานด้วยกัน นะเดี๋ยว จะบอกวิธีการทำข้าวเหนียวขนุนนะคะในคลิปนี้นะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะเพราะว่าการทำข้าวเหนียวขนุนเราก็ นำข้าวเหนียวนะคะมาแช่ข้ามคืนเป็นข้าวเหนียวนะคะตาเขี้ยวหมูก็ได้นะคะนำมาแช่จากนั้นนะคะ พอเช้านะคะเช้ามืดเราก็นำข้าวเหนียวนะคะมานึ่ง นะคะนึ่งเสร็จแล้วเราก็ นะเตรียมน้ำกะทิในกระทะนะคะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่น้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลเมืองเพชรนะคะเพื่อนๆเคี่ยวนะคะให้หอมฉุยเลยนะคะให้หวานนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็ปอกขนุนแล้วก็นำขนุนลงไปนะคะเชื่อมนะคะลงไปใส่ในกระทะที่มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วนะคะจากนั้นก็นะใช้เวลานะคะตั้งอยู่บนเตานะคะให้สุก นะคะให้งวดนะคะให้ ขนุนนะคะ แอบสอบกับนะคะ น้ำเชื่อมนะคะน้ำผึ้ง ที่เราเรียกนะคะเป็นการเชื่อมนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็นะคะเราก็นำข้าวเหนียวที่สุกแล้วมามูนนะคะมามูนใส่หัวกะทิลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะมูนให้ได้ที่นะคะมูนให้ได้ที่ ให้มันนะคะจากนั้นเราก็ นะ นำขนุนที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะเวลาห่อเป็นห่อๆเราจะขายห่อละ10 บาทนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่ภาคใต้นะคะของภาคใต้พี่น้องภาคใต้ ของประเทศไทยเรานะคะก็ นิยมนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะตอนเช้าๆเราจะขายห่อละ10 บาทนะคะรับประทานกับกาแฟดำนะคะยามเช้าอร่อยอร่อยนะคะอย่าบอกใครเช้านะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในการรับชมนะคะอย่าลืมไปทำข้าวเหนียวขนุนกันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะ ต้นกล้วยนะคะกล้วยสายรุ้งนะคะมีประโยชน์นะคะนอกจากจะนำมาไหว้พระบูชาแล้วก็สามารถนะคะ นำไปขายสร้างเสริมรายได้นะคะให้ กับเราอีกด้วยนะคะนี่คือภูมิปัญญานะคะแบบบ้านๆวันนี้เสนอข้าวเหนียวขนุนกับนะคะต้นกล้วยไม้สีรุ้งนะคะต้นกล้วยสีรุ้งกับข้าวเหนียวขนุนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเชิญเพื่อนๆนะคะรับประทานนะคะขนุนนะคะยั่วๆด้วยกันค่ะวันนี้ KK นะคะมีเวลาว่างนะคะก็มีลูกขนุนนะคะสุกนะคะจากต้นนะคะที่บ้านของนะคะ KK เอง KK ก็เลยนะคะ ว่างนะคะนำมาปอกนะคะให้เพื่อนๆนะคะรับประทานกันนะคะ วันนี้ก็นะคะนอกจากจะ มาชวนเพื่อนๆนะคะรับประทานขนุนหวานๆนะคะสุกจากต้นนะคะก็อยากจะเรียนให้เพื่อนๆนะคะทราบว่านะคะ ขนุนนะคะต้นขนุนนะคะมีประโยชน์นะคะต่อ เรานะคะเราท่านก็คือถ้าหากว่าบ้านใดนะคะได้มีต้นขนุนนะคะปลูกต้นขนุนไว้หน้าบ้านนะคะก็จะทำให้นะคะมีผู้คนนะคะมาสนับสนุนเรานะคะในด้านการงานธุรกิจหรือว่านะคะ การมีความสุขนะคะ กับนะ ครอบครัวของเรานะคะก็จะมีนะคะผู้มาสนับสนุนนะคะเรานะคะเยอะแยะมากมายนะคะประโยชน์ของการปลูกนะคะต้นขนุนไว้ในบ้านนะคะก็ มีดังนี้นะคะ นอกจากจะให้นะคะความสุขนะคะทางด้านความคิดแล้วนะคะขนุนก็ยังเป็นนะคะขนมหวานนะคะสามารถนำมาทานเป็นผลไม้นะคะสดๆก็ได้นะคะอย่างเช่นที่อาจารย์กำลังนะ ทำอยู่ณขณะนี้ก็นะคะนำมาปอกนะคะเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ สดๆนะคะจากต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะก็ตอนนี้ก็นะคะเคก็นะคะนำมานะคะวางบนนะคะต้น กล้วยนะคะใบกล้วยนะคะซึ่งเป็นกล้วยสายรุ้งนะคะกล้วยสายรุ้งนะคะมีประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถนำดอกนะคะกล้วยสายรุ้งนะคะ มาไหว้พระนะคะบูชาได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นะคะ ขนุนยั่วๆนะคะสุกจากต้นนะคะหวานๆนะคะจุยซี่เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อาจจะนะมีน้ำนะคะเยอะไปนิดนึงนะคะเนื่องจากว่านะคะฝนตกนะคะเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็เพื่อนๆกำลังนะคะรับประทานนะคะขนุนอย่างอร่อยอร่อยนะคะอย่างเมามันเลยนะคะเพื่อนๆอุ้ยนะคะการทำสุดความสามารถเลยนะคะเพื่อนๆนะคะก็นอกจากนั้นก็นำมาวางไว้นะคะบนใบกล้วยนะคะใบกล้วยนี้อาจารย์ก็ล้างนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประโยชน์ของขนุนเราก็สามารถนำมาทำขนมหวานนะคะนำมาเชื่อมนะคะ เชื่อมโดยใส่เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายนะคะนำมาเชื่อมกับน้ำตาลทรายแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆสามารถรับประทานกับข้าวเหนียวนะคะก็ได้ข้าวเหนียวมูนนะคะ ทางภาคใต้นะคะเป็นอาหารประจำถิ่นนะคะประจำท้องถิ่นนะคะทางภาคใต้ก็คือข้าวเหนียวนะคะขนุนนะคะ ก็ข้าวเหนียวขนุน สร้างรายได้นะคะเป็นภูมิปัญญานะคะ ของชาวบ้านนะคะภูมิปัญญาแบบบ้านๆขนุนสามารถนำมาทำนะคะข้าวเหนียวขนุน เหนียวนุ่นเหนียวนุ่นนะคะภาษาใต้นะคะเขาเรียกว่าเหนียวหนุนเหนียวหนุนนะคะเป็น อาหารเป็นของว่างนะคะอาหารว่างยามเช้าเพราะว่านะคะ พี่น้องนะคะภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ นิยมนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะกับกาแฟนะคะตอนเช้าๆนะคะมากๆเลย อาจารย์เองนะคะในอดีตตอนเป็นเด็กๆนะคะอาจารย์ก็ ชอบนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะเพื่อนๆ นะคะอาจารย์ชอบนะคะ ขนุนนะคะกับ ดอกนะคะกล้วยนะคะสีม่วงเราเรียกว่ากล้วยสายรุ้งนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ อยากให้เพื่อนๆมารับประทานกันจริงๆนะคะที่บ้านเอกการเลยนะคะ เพราะว่า ขนุนนะคะเยอะนะคะปริมาณเยอะนะคะปริมาณเยอะเนื่องจากว่าสุกนะคะทั้งลูกเลยนะคะลงมาจากต้น แล้วก็เอกการเองนะคะก็ นำมาปอกนะคะแล้วก็อาจจะไปแบ่งให้นะคะเพื่อนๆที่อยู่นะคะข้างบ้านนะคะของเรา นะเพื่อนๆใบตองก็สวยนะคะ เพื่อนๆจากกันก็จะ close up นะคะ close up แบบใกล้ๆให้เพื่อนๆนะคะได้รับชม นะคะว่า ขนมนะคะน่ากินน่ารับประทานอย่างไรนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆแอดการก็เพิ่งนะคะ นำออกมาจากนะคะตู้เย็น นะเพื่อนๆเราต้องนะคะปอกแล้วก็แช่เย็นไว้นิดนึงนะคะแล้วก็นำมารับประทานนะคะอร่อยนะคะอร่อยอร่อยยั่วๆนะเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ว่างนะคะ มารับประทานขนุนกับเอ็ดการนะคะกับ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ KK ก็นะคะ ทำงานประจำด้วยนะคะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะเอ็ดการเองก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะมา ทำนะคะ อาหารนะคะที่มันยากๆนะคะหลากหลายแต่ว่าเราก็นะคะจะใช้ความสามารถของเราใช้ ส่วนประกอบองค์ประกอบนะคะหรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านของเราแล้วนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องนะคะ ไปซื้อนะคะมาให้ลำบากนะคะมากมายนะคะเพื่อนๆนะแอดการก็วันนี้ เรียนเชิญนะคะหรือว่าชวนเชิญนะคะชวนเชิญ เขาเรียกว่าชวนเชิญเพื่อนๆนะคะมา ทานขนุนนะคะ ด้วยกันนะคะเป็นขนุนสดนะคะยังไม่ได้แคะเม็ดนะคะออกมานะคะเพื่อนๆเป็นขนุนสดๆเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้ะ นะใครที่ว่างก็มารับประทานด้วยกัน นะเดี๋ยว จะบอกวิธีการทำข้าวเหนียวขนุนนะคะในคลิปนี้นะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะเพราะว่าการทำข้าวเหนียวขนุนเราก็ นำข้าวเหนียวนะคะมาแช่ข้ามคืนเป็นข้าวเหนียวนะคะตาเขี้ยวหมูก็ได้นะคะนำมาแช่จากนั้นนะคะ พอเช้านะคะเช้ามืดเราก็นำข้าวเหนียวนะคะมานึ่ง นะคะนึ่งเสร็จแล้วเราก็ นะเตรียมน้ำกะทิในกระทะนะคะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่น้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลเมืองเพชรนะคะเพื่อนๆเคี่ยวนะคะให้หอมฉุยเลยนะคะให้หวานนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็ปอกขนุนแล้วก็นำขนุนลงไปนะคะเชื่อมนะคะลงไปใส่ในกระทะที่มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วนะคะจากนั้นก็นะใช้เวลานะคะตั้งอยู่บนเตานะคะให้สุก นะคะให้งวดนะคะให้ ขนุนนะคะ แอบสอบกับนะคะ น้ำเชื่อมนะคะน้ำผึ้ง ที่เราเรียกนะคะเป็นการเชื่อมนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็นะคะเราก็นำข้าวเหนียวที่สุกแล้วมามูนนะคะมามูนใส่หัวกะทิลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะมูนให้ได้ที่นะคะมูนให้ได้ที่ ให้มันนะคะจากนั้นเราก็ นะ นำขนุนที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะเวลาห่อเป็นห่อๆเราจะขายห่อละ10 บาทนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่ภาคใต้นะคะของภาคใต้พี่น้องภาคใต้ ของประเทศไทยเรานะคะ ก็นิยมนะคะรับประทานนะคะข้าวเหนียวขนุนนะคะ ตอนเช้าๆเราจะขายห่อละ10 บาทนะคะ รับประทานกับกาแฟดำนะคะยามเช้าอร่อยอร่อยนะคะ อย่าบอกใครเชียวนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการรับชมนะคะ อย่าลืมไปทำข้าวเหนียวขนุนกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ต้นกล้วยนะคะ กล้วยสายรุ้งนะคะ มีประโยชน์นะคะ นอกจากจะนำมาไหว้พระบูชาแล้ว ก็สามารถนะคะ นำไปขายสร้างเสริมรายได้นะคะ ให้ กับเราอีกด้วยนะคะ นี่คือภูมิปัญญานะคะ แบบบ้านๆวันนี้เสนอข้าวเหนียวขนุนกับนะคะ ต้นกล้วยไม้สีรุ้งนะคะ ต้นกล้วยสีรุ้งกับข้าวเหนียวขนุนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ